ซอมบี้อย่างเราที่ว่าใช้ชีวิตลำบากจริงๆ ไม่เห็นมีอาหารเลยอ่ะ อุ๊นั่นอะไรน่ะ ครับมองซ้ายมองขวา
แก่งคอยนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูในตลาดนะครับ
ไม่มีใครอยู่นะ
ว่ามีอะไรกินบ้างไหมนะแล้วก็จะไปรอรถสองแถวกันเลยดีกว่านะ
ซอมบี้อย่างเราต้องฝึกกินอาหารคนแล้วสินะ โอเค ถ้างั้นเรามาลุยกัน let's go
อ่าถนนเลียบสันติสุขเราก็ต้องหา นะครับว่าการท่องเที่ยว
เพื่อชื้อมือเอ๋ยจงออกมา
ที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ
เอาล่ะ จะได้กินสักที กิราตากิมัส
ตอนนี้เราก็วัดแก่งคอยนะเอ่อ
อืม
รถ
อร่อยอาหารของคนก็อร่อยไม่ไม่
สองแถวที่เขาจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ไม่เบานี่
อ๋อเราดู
นี่เรามีอาหารอีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่ามือมนุษย์ <laughs> เอาล่ะแล้วเรามาหยิบกินกัน โอเค อืม อร่อย เอาล่ะแล้วก็ ต้องทำให้คอเราชุ่มด้วยเจ้านี่ กาแฟ ชุ่มคอแน่นอน อืม รู้สึกแปลกๆไง
ตกมวกเหล็กนะครับให้นั่งรถไฟยิงยาวมาที่สถานีมวกเหล็กเลยนะครับ
อืมรู้สึกเจ็บตา โอ้โอ้
จากสถานีมวกเหล็กนะครับ ใช้การเดินเท้าเนี่ยเดินไปประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
ซอมบี้ตาแตก
ก็จะถึง
เอะ เอะ ตายเฮีย
ถ้าใครมาลงสถานีชุมทางแก่งคอยเหมือนผมนะครับ
ซอมบี้ เฮียซอมบี้ตาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆ
เอาไว้นะครับ